แผนนี้วิลเลเจอร์ดีหน่อยฮะ damage reduction ของ Focus Fire ก็น้อยลงอีกครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ใน damage ที่โดนตัดไปตอนเปิด Focus Fire นะ จะได้เปิด Javelin คอสไฟฟ้าปิด damage ได้ดีขึ้นนะ ยา stun มา splash สองไปครับเซมิติคอลไล่เหยียบลอยฮะ first blood ไปของนั่น คิดทรัคครับ โชว์บอตี้ลูนไปก่อนแล้วกันฮะทางด้านฝั่งทีมบิเทร ยกไปฮะ เปิดไปก็ทางด้านนี้ครับหน่วงไปก่อนนะด้วยซัมมอนลิงก์ damage มาครับขยาวยา stun ไปครับฉันโอนมี เรียบร้อยฮะโนวันเคาะหน้าผลักไปเลยสแกตเตอร์อาจจะจอครับ ง้างยิง creep ลำบากด้วยฮะสแกตเตอร์นี่มัน slow attack speed ไปครับ หนึ่งร้อยฮะ มากันโนวันครับซอยนั่นโอนมีไหมฮะ ซิมครับผม ลิงไปชักเกิลช็อตพูมาไม่โดนฮะ รีกันไปก่อน พยายามาครับตอนนี้ ซัดลงไปครับโดนมาเหยียบ มีราด power shot มาโนวันโยกหลงไปครับ เก็บเป็นลาวกับเป็นลาวครับหยอดมาได้ไม่เสร็จมาครับใส่นั่นมีราด หยอดปั๊มรัวตอนนี้ ซิมครับผมโยกข้ามไปส่วนเซก็ผมหวดนั่นมีราดไปเรียบร้อยฮะ ตีใส่นักท่านโอนมีครับ จิงกูมาก็จริงครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ฟาดดูเรื่องโอ้แปลงร่างโรดเมนไปหนึ่งที่แต่ก็ไม่รอดครับโดนลูบิเคาะย้ำนะ ตีใครแตกไม่ได้ก็ตอนนี้บีเทรครับหนึ่งต่อห้า คุกกี้มาทับครับสแกตเตอร์จะจอ ยกดึงมาครับเอาใกล้กว่าเดิมครับเรียบร้อยไปไอ้ผ่าเกี่ยวมาไม่ได้ครับแองเจิล โดดมาครับตีครับหน่วงเอาไว้แสนแองเจิลตีเซตอัพคุกกี้ทับลงต่อแล้วก็เรียบร้อยครับ double kill นั่นเลโซฮะ แสดงว่า Resolution ก็เป็น damage ได้เหมือนกัน damage dealer แอบเนียนเคลียร์ tower ด้านล่างไปครับแชช เอทรอสมาครับสเปราไปแล้วคุกกี้สแคตเตอร์จะจ่อ เสียเหลี่ยมกันไปครับกำลัง re stat อยู่ ปิดแบบคมๆครับท็อปสัน จังหวะเข้าจังหวะชนนะดีฮะ เอทรอสมาบอลเมื่อกี้เสร็จเลยฮะ แบบเต็มระบบครับผม ส่วนเพชรมารอเอา speed ครับจะโดนทางด้านเซฟครับเกี่ยวครับด้วยบอลเดสไตล์ เรียบร้อยคิลลี่สปีดกันนั่นท็อปสัน ดีนาย tower ทิ้งซะด้วย
Did Radiant's bottom tower just fall?
ซิมครับผมไม่โดนฮะ ไรเมเจอร์ครับก็มากวาดใส่ครับโอนมี ฝ่ายนั้นท็อปสันเกี่ยวนั้นมีราครับเรียบร้อยครับด้านล่างครับ บูคองมาเปิดโซนไปครับเอทวาร์ดึงจับเราไว้ดับฝันไม่ให้วาร์ปกลับครับไม่รอดครับโอนมี ซิมก็ warp กลับไปครับ ได้แล้วของโนวันครับฟาร์ม stack แบบเบิ่มๆ เกี่ยวครับเลี้ยงฮะทางด้าน timing การเงินครับของกีวิกรีด ตรงนี้ครับท็อปซันนะลูนเฮดมาจี้แซนนั่นฝั่งแองเจิลครับไอผ่านมา ท็อปสันกระโดดข้ามมาติดไอผ่านก็จริงครับฝั่งนี้ก็ติด stun แต่ scatter ปิดไปได้ครับ solo kill
The good news is we can separate you now without danger.
mega kill ท็อป
The
วอร์ตรงนี้ไม่เคลียร์ high ground
both
แจ็คเกิลช็อตครับเป็นทอดไปเปิดมาคิพิคอลเรทครับมีหัวใจด้วย นานอยู่ครับกว่าจะเอาลงแต่ว่าก็ต้องเอาฮะ ต้องเอาสุดครับตอนนี้มีหัวใจครับแต่เข้าลึกเกินไปหน่อย ด้านของคริสซาก็วาง golem แล้วครับเอ็นทรอสจับเราไว้ที่มอร์ฟิงครับบอลเต็มมิกเซนมาครับท็อปสันมาเติม damage กันสักหน่อยใส่เต็มครับที่ซิมแล้วก็แองเจิลตายไปครับ บีสมาร์เตอร์กับด้านจากคิโล ด้านนี้ไงครับกอโบอัพยิงผ่านเข้ามาครับ คิดทรัค คิดทรัคครับยังไงก็จัดการนั้นโอมีไปเรียบร้อยฮะมาแบบเพลินๆครับท็อปสันทั้งอากานิมทั้งชาติครับ แน่นเครื่องกันเลยทีเดียว สิบเจ็ด kill สิบเจ็ด เค ครับการเงินขยับไปตาม score kill ใกล้ๆตอนนี้เป็นลูบิกฮะ smoke แตกกระโดดเข้าใส่ครับหักต้นไม้ไปก่อนแต่ก็โบอัพ stun ไว้ได้แล้ว golem ยัดลงต่อก็ต่อ combo รัวฮะก๊อปปี้ golem สวนกลับมาครับแต่ก็ทำอะไรต่อไม่ได้เหมือนเดิมครับลูบิกบอลเลไซฟ้าลงที่มิลาสเปลาล็อกไป
Tower is under
กอปโบอัพครับผมจับลองมาต่อหรือเปล่าครับเป็นคุกกี้ทับเน้นๆนะ triple kill ตายสี่
Dire structures are fortified.
อย่างรวดเร็วครับ สำหรับทางด้านฝั่ง
Is Dire going to let that middle tower fall?
ทีมบีเทรครับด้านล่างนี่ก็
Radiant's bottom tower.
ตบ tower เพลินเลยครับโนวัน มี waveform มาเอา golem ร้อยหนึ่งฮะ กอปโบอัพยิงเข้ามา stun ใส่แล้วโดนวูคองครับ หน่วงกันไว้ก่อนคุกกี้ทับมารีเลือดไม่ทันแน่นอนครับแชช ฝั่งนี้สเปราเปิดไปครับตบเส้นฝั่งแองเจิลแองเจิลครับแตกพ่ายครับจากฮีโร่ฮะ ไหลลื่นกันแบบสุดๆครับตอนนี้เช่นทีม OG ลูบิกก๊อปปี้เป็นเขย่ายาซันนะ คอนคักชั่น
Radiant's top tower is under attack.
ตี tower top lane ไปก็เลซูชั่น ล่างนี้ครับท็อปสันก็ stun เซตไฟแล้วก็เป็นเลโซครับ ลงมาไพบรอวิ่งไปก่อนครับซิม โดนกริเมียล็อกขาไปครับ ยังไงดีครับมาโฟกัสไฟครับไถเต็มๆใส่นั่นเลโซเลโซไม่รอดนะ ท็อปสันเข้า save ไม่ทันครับกรอบอัพ โซลเคนี่ถูกปรับมาฮะ อ๋อ attribute ขึ้นอีกหนึ่งฮะจากห้าเป็นหกนะครับที่บวก all stat แล้วก็โบนัส move speed ครับจากยี่สิบเป็นยี่สิบห้านะ นิดหนึ่ง
Don't worry.
Shackle Shot ครับผูกไว้ครับคุกกี้ช่วยด้านฝั่งเซฟไว้ก่อนฮะด้านโนวันสอยโอนมีไปส่วนท็อปสันครับหยอดมอต้าครับลงไปที่แองเจิลไหลไปต่อที่ซิม แองเจิลจากกิโลตายก็เขย่ายามาเกี่ยวครับ ใส่หนัก ไพมอสปริงมาจังหวะนี้ครับ ทางด้านนี้คุกกี้ครับไล่ตามต่อรอเขย่ายาอีกรอบปลาเจอครับแล้วก็คลิปเนี่ยจับล็อกไป ใส่ซิมซิมตายครับผมด้านโดของฝั่งมิลาก็โดนไปครับเขย่ายาสตันยัดเรียบร้อยฮะ ไหลๆครับในเพลงนี้ของด้านฝั่งทีม OG ไป tower ครับมีเลน tier สองของทีม Betray ต่อฮะ วันนี้ฟาร์มเพลินแล้วครับแชช โดนเนเจอร์ไปเข้าหลังครับกริมเหนียไปครับบังคับให้กดแยกล่างครับแต่เขาดึงแยกล่างก่อนเผื่อโดนซีซีอีกรอบฮะ เวฟฟอร์มมาครับสเปราเปิดไปครับนวลแล้วกันครับเปิดชงชามาอย่างเงี้ย วูคองมาครับชงชา อีกสามวิครับถึงจะเวฟได้ครับไม่ไหวครับ ยังไม่แยกล่างครับ ลดกรอบไปเท่าไหร่ ลดกรอบไปเจ็ด
Pick it up, Mortimer.
เยายาซันครับ มาโกบงมาโกพายไม่สนใจครับคุกกี้บดไปแล้วทุบหลังแตกครับจะคีโร่เรียบร้อยครับวิ่งก็ใส่ครับโนวัน เยายามาโดยแจ็คเก็ตช็อตครับ แล้วก็สวนไปจังหวะนี้แล้วโกเลมเกี่ยวมาครับไม่รอดครับมิลาด ด้านของฝั่งรูบิกโอนมีก็เรียบร้อย จี จี คอไปแล้วฮะ ก็เป็นเรื่องฝั่งทีม OG ชนะไปครับในเกมแรก ไหลๆเลยฮะ เดินเสาโหกไปเซฟก็จัดเฟิร์สบาร์ครับใส่แองเจิลครับ ใจโลโดนป่วนนิดนึงครับชิลลิงฮาร์ดครับแต่ลูบิกก็มาช่วยครับ เอาร้านเปิดไปจุดนี้แล้วก็คอดาวฮะ ทีเตอร์ลิงก์มาที่ท็อปสันครับแล้วคอดาวโซนไว้ก่อนนะ โดนฟิลกลับลงไปครับแต่ไทนี่ก็ต้องวนสกิลก่อนครับแล้วมานาไม่ค่อยพอด้วย อ้าว power up rune ไปนาทีที่แปดแล้วฮะ เซฟสั่งลุยครับ แล้วแกบราครับยัดเข้าไปที่ด้านของฝั่งแองเจิลแองเจิลเรียบร้อยครับ เซนที่มาเจอวอร์ดหักวอร์ดครับทุกอย่างมันเข้าแผนนั้นโอนจีหมดเลยฮะ ล็อกเกบราครับแล้วก็คอดาวครับ อัดเต็มที่นะครับผมลูเกตมาแล้วกิมย้อนไปก่อนฮะ กิมมาซี่แล้วกันครับ แล้วก็ลีไปครับใส่นั่นไอโอ ไอโอว่าขอเวลาซะหน่อย ก่อนที่สาย มันจะสะบั้นไหมครับ พาเจโรคเตอร์ดันล่างต่อแล้วกัน รีบาวก็มาเกี่ยวไม่โดนนั่นแชทครับ ติดคีย์วันนี้เลโซหาไม่เจอ ทางฝั่งแชทครับไงฮะเจอแล้วจะเออลิสต่อยครับ ตึกตึกตึง เวฟฟอร์มหนีครับแชท งัดกลับมาครับต่อย เอาให้หมด
Thinks Radiant's
ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก
is wrong.
ต่อยจนตายครับผมโอ้โห
And here's a fortification from Radiant.
เหลือเครือไว้ก่อนนะยื้อเวลาครับในไหนรี
Radiant's bottom tower is under
refresh cooldown ครับถ้า tower นี้แตกไป Waveform มายัดครับดีดไปครับอันนาที่ท็อปสันท็อปสันตายครับ ไม่รอดไปแล้วอีกหนึ่ง สอง เอช พี บัวมาทางด้านท็อปสัน จะดีดกลับครับผมไม่โดนพีมไอ้ปลายิงเสียงเข้ามาครับแต่เด็กซอมข้อไปก่อนกาวท็อปสันตายครับ ซึ่งท็อปสันก็ไม่น่าจะรอดฝั่งนี้ครับอ้าวพาวเวอร์ไลท์ครับรีบไปหน่อยครับซิเมต้า ยังไงท็อปสันก็ไม่รอดอยู่แล้วนะ ดีเทอร์ลิงไปครับผมตัวของโนวันจะเข้าไปควรนะ มาซี่ครับจะงัดงัดกลับมาก่อนครับแล้วก็อัลลีสต่อยไปโอ้โหไดโนเสาร์หงายท้อง โดนรูบิกก๊อปปี้ครับ เพราะทอสเอารันถ้ายกก่อนแล้วก็ใส่เนี่ยมันต้องอยู่กับที่ครับ damage จะคูณสองไป เปิดมาครับไอบลาส แฟลชไปแล้วหน่อยฮะ อัดนาเซโดนท็อปสันไปครับแล้วก็โดนนี่ฮะของพิฆาตครับสตาร์ติกสตอร์ของเกียวหมดแล้วนี้ท็อปสันครับเซฟตายครับแองเจิลไม่รอด ตบเท่านั้น เอ เอ ได้บอลจับเขาใช้อีกหนึ่งนายฮะมีราดบิงเข้าไป หมายถึงจะเอา combo คูณสองต้องเอาวาลานก่อนนะแต่ก่อนคูณสามนะ ลูบิกให้รอก๊อปปี้สกิลมอร์ฟิงด้วยอีกหนึ่งฮะเพิ่ม max เลือด ไอรีสแตทครับผม relocate ครับ ไล่ๆมา กริมย้อยอีกแล้วจังหวะนี้ relocate ไปเจอด้านฝั่งดิลัปเตอร์นี่แสบจัดฮะ และมิลาดก็โชว์ครับคริสชักตายไปเลยครับ
Radiant's top tower is under attack.
ฟิลกักไม่โดนนะ เอาโดนไอ้บลาสครับโดน set up มาอย่างนี้ตายเลยฮะ
Radiant's top tower.
เรียบร้อยไปครับ
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
ดีเจอร์ ก็ดึงไล่มา รีบาวเหยียบมาแล้วก็ต่อยครับ ปีกบีต่อย ต่อยไม่ให้ไปไหน ต่อยย้ำเราต่อฮะมีราดเรียบร้อยครับ
Tower.
หนึ่ง บี เค บี ก็ต่อยเพลินๆไหม เอ้าโดดเหยียบมาครับโอ้โหเลโซเดือดจัดครับเน้นๆไปเลยครับโดนนั่นโอเมียจะเอตัวเอง
Radiant just fortified.
ฝั่งนี้กดชาโดว์มีเลยครับหลบกันไว้ก่อน
Look at Dire's bottom tower, Jack. Dire's bottom tower is
ตี tower mid lane แตกไปฮะ
It's not every day you get to see Radiant's
ฝั่งตัวของ OG ยัดมาครับผม บี เค บี ต่อยครับไทนี่บอกว่าโอ้โดนเลือดเต็มครับดีเทคชั่นครับเซนที่ปากครับ ต่อยยับต่อเอ้าแต่นั้น บี เค บี หมดครับต่อยไม่ตายครับ ขาดคิติคอลยังไงดีไทนี่พยายามไปหนี ไรซิลเลอร์ครับผมเปิดลากเรดวิ่งไล่ครับผมมาจึกจึกจึกยักหาไม่เจอครับตอนนี้ฝั่งแองเจิลก็วาร์ปกลับไปรีบาวเหยียบไม่ทันครับผมแต่ว่ามิสไซยัดต่อที่ซิม ซิมไม่รอดฮะ ด้านของมิราดก็วาร์ปกลับแล้วฮะ แมนต้าเรเดียนสกาดี้ก็ชินมา ตบยับครับผม รอบนี้เดินต่อยแบบสบายก็มาซี่ครับ เวลยิ่งสูงยิ่งหลายหมัด <coughs> หมัดแน่นๆก็เรียก แต่ถ้ามีคีอีกนี่ก็ต่อยตัวแตกครับไม่ออกสตันเลยฮะ เรโซลูชันนี่เปิดดีจัดเลยครับเปิดทีนี่ระเบิดหมดครับตอนนี้ เปิดมาทุบยาวผมจะโนวาซอยดันซิมไปครับ ซิมเรียบร้อยครับผม ด้านตรงกลางนี่แชทจัดการท็อปสันครับ ท็อปสันบอกพี่แกตกรถแล้วฮะรู้ว่าไง ไปโดนอะไรครับเนี่ยเขา relocate ไปท็อปสันยืนเนี่ยนะเอาโดนกริมครับผม เสือจัด ขึ้นบ้านมาขวดเล่นแล้วครับทางด้านฝั่งโนวาชิวๆครับ สาวเน้นๆไปฮะ
Radiant's middle barracks are under attack.
ตบนั่นบาแรกครับ ผม
Radiant's middle barracks getting trashed. Radiant's middle barracks has fallen. I should have done a better job defending it.
สายซ้อมเปิดมา ตบไปสั้นแองเจิลครับ แองเจิลเรียบร้อยครับ เสาล้านครับแลบทิวไซด์เปิดไปกระโดดขึ้นคีบครับ เวฟฟอร์มและเผาไหลยังลงต่อหรือเปล่าเรื่องฝั่งเลโซครับแตกพ่ายครับไอ้ปลากับปัดผันกระบาดนั่นแชทครับเรียบร้อยฮะ double kill ครับของนั่นโนวัน เอารันทอสบทครับผมก็เสียนั่นเอจิสอวีมอร์ทัลไปแค่นั้นฮะ เข้มและต่อยตึงตบบาแรกหายไปหนึ่งทางครับไหลต่อเลยฮะ
Radiant's middle barracks has fallen.
โนวันบอกรีบดีกว่าฮะ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
แมนต้าทุบบ้านไปเลยฮะ
He's wrong.
เพลินๆครับ มิลาเตรียมโฉบอีกแล้วรอบครับ เอารานซอสไปจังหวะนี้ครับเปิดล่างเรนมาทุบคืนครับ รีโลเคตดึงย้อนลงมาก่อนแล้วตบไทนี่ตายพอดีด้วยฮะ ตบคีปรีเลื่อนกันไปครับธนโนวันฮะ รอคูดาวนั้นอินเฟสต่อครับ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ไอโอครับดึงกลับมา ครับเซฟ
Radiant structures are fortified.
กดเครื่องบ้านครับยื้อเวลาไว้ครับรอมอร์ฟิงเกิดฮะบีเทร
Radiant's top tower is under attack.
บี เค บี มาครับทางหน้าโนของฝั่งไจโรครับ อาสกาดี้ครับนี้ตัวของ ไลติเลอร์ ยกมาแล้วปาดครับทางฝั่งโอมีเรียบร้อยฮะ บี เค บี เปิดไปครับ บททางด้านฝั่งซิม ซิมยังไงดีครับไม่รอดครับแตกคู่ไปครับกับเรื่องฝั่งแองเจิลครับ triple kill นั่นเลยโซลูชันครับ และตี tower ต่อครับโอนจี
Radiant's top tower has fallen.
มีมาเป็นไออสการ์ดี้ต่อฮะ ทางด้านของฝั่งมอร์ฟิง งัดนาโนทาวเวอร์ครับทอสดีดมา จะพยายามจะหนีครับทอสดีดพยายามจะหนีหนีไม่พ้นครับมิราดมิราดตายครับเอ้า เดี๋ยวนะ เขาออกเขาไม่กลับมาเลยเหรอ
They call me the grandpa. <laughs>
เอ้า
They call me the grandpa. <laughs>
เขาออกเขาจะไม่กลับมาเลยเหรอหรือว่าไม่มีผลอะไรแล้ว รีคอนเนคกลับมาครับฉะนั้นแองเจิล เงินนำอยู่ สิบห้าเค โอกาสชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แค่มาซี่ตัวเดียวก็ damage ล้นแล้วมั้งเนี่ยท็อปสันเอามาป่วนนี่ฮะเน้นทำเกมในช่วงต้น บี เค บี เปิดนะ ริมย้อนไปหนึ่งทีครับ บี เค บี เปิดแล้วกันนะท็อปสันฝั่งซิมก็ บี เค บี ไปแล้ว ไทนี่รอวน skill เข้าอีกรอบครับค่อยๆเล่นไปครับ ทอสอวาลัน จะมาเกี่ยวแล้วครับ ไอ โอ ครับลิง relocate ล้อก่อนฮะ มาซี่ บี เค บี ไล่ต่อยครับปัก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  ปักอย่างเดียวฮะ บี เค บี หมดครับมาซี่โดนสอยคืนเหมือนกันนะเอา เอกลางเปิดมาแทรมเปอร์ครับผมทางด้านฝั่งโนวันเกี่ยวครับ เกี่ยวลูสกาดี้ครับตอนนี้ซัดยับต่อใส่ด้านฝั่งซิมตบซ้ายตบขวาตบเป็นลูกตบใส่นั่นฝั่งไพมวินไพมวินซื้อเกิดได้นะ มาซี่ก็ซื้อเกิดมายัดเหมือนกันครับ ด้านนี้ครับเฟฟฟอร์มมาตัดด้านท็อปสันท็อปสันละลายครับมาซี่ต่อยครับงัดกับหลังมา ตบยับครับผมตบ stun ตบแบบไม่หยุดตบ stun แบบติดต่อเนื่องครับผมไม่รอดครับแชทไม่ได้ขยับก็ได้แบ็คไปครับมอฟฟิงครับ ด้านใจโลคอปเตอร์ซื้อเกิดมาครับ จี จี คอครับเรียบร้อยครับทางด้านบรีเทรครับ
They call me the they call me the grandpa.
ทั้งคู่ก็ได้เข้าโค้ด qualify ครับในส่วนของด้าน OG ครับ ก็เป็นอันดับหนึ่งครับส่วนทางด้านบีเทรเป็นอันดับสองครับ ไว้เจอกันใหม่พี่ชาย จี จี คอ แตกพ่ายไปครับ